สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Binary Free for You นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมพอคลิกลิงก์ใต้คลิปเสร็จนะครับก็มาที่ ตรงนี้นะครับใส่อีเมลนะครับผม พอใส่อีเมลเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิกยืนยันตรงนี้นะครับผม ก็ พอคลิกยืนยันนะครับก็จะมาหน้านี้นะครับให้เราไปคลิกที่อีเมลนะครับที่เรากรอกและลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะครับผมเราก็ไปที่อีเมลเรานะครับเพื่อจะทำการยืนยันอีเมลนะครับมาที่อีเมลนะครับก็จะมีอีเมลจากทาง binary.com ส่งมาให้เรานะครับผม ก็จะเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับผม ให้เราทำการ คลิกเข้าไปนะครับผม พอคลิกเข้ามานะครับเขาก็จะบอกว่าให้ใส่ password นะครับผมก็เป็นการตั้งค่ารหัสผ่านนั่นเองข้างบนข้างล่างนะครับให้เหมือนกันตรงนี้ภาษาไทยนะครับพอเสร็จแล้วก็คลิกยืนยันไปนะครับ พอตั้งค่ารหัสผ่านเสร็จก็คลิกยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม พอคลิกยืนยันนะครับเสร็จแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับถ้าขึ้นต้นด้วย VRTC เนี่ยคือบัญชีทดลองนะครับดังนั้นเรายังไม่มีบัญชีจริงนะครับให้เราเปิดบัญชีจริงทันทีเลยนะครับตรงนี้นะครับคลิกคำว่าอัปเกรดเดี๋ยวนี้นะครับตรงนี้ พอคลิกเข้ามานะครับเขาก็จะให้กรอก รายละเอียดต่างๆนะครับผม ก็ติ๊กนะครับฉันรับทราบตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กฉันได้อ่านข้อมูลและเงื่อนไขนะครับ พอกรอกเสร็จหมดแล้วนะครับติ๊ก2จุดนี้แล้วนะครับคลิกคำว่าเปิดบัญชีนะครับผม พอกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับคลิกยืนยันมานะครับก็จะมาสู่หน้านี้นะครับผม หน้านี้คืออะไรนะครับผมเขาก็จะให้เลือก สกุลเงินนะครับที่เราจะทำการ ซื้อขายนะครับผมที่ใช้ซื้อขายนั่นเองนะครับ สมมุติเวลาเราเทรดเนี่ยเราจะใช้สกุลเงินอะไรในการเทรดนะครับ ซึ่งปกติทั่วไปก็คือ USD นั่นเองนะครับ USD ดอลลาร์นะครับผม ก็เลือกเป็น USD ดอลลาร์ไปนะครับก็คลิก yes นะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้ทำการฝากนะครับผมก็คลิกไปที่ deposit นะครับผม Yes I am youth นะครับผม ซึ่งการฝากนะครับมีหลายช่องทางนะครับขั้นตอนได้เลยสำหรับขั้นตอนการฝากนะครับฝากง่ายนะครับถอนง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ การถอนก็ไม่เกิน24ชั่วโมงนะครับไม่เกิน24ชั่วโมงเหมือนทั่วไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการใช้งานตัว DERIV นะครับหรือว่า D-trader นั่นแหละนะครับผม ภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับผมก็อ่านตรงตัวเลย <laughs> อ่าน DERIV นะครับผม <laughs> DERIV นะครับ เอาเรียกง่ายๆก็คือ D-trader นั่นแหละนะครับผม คือตัวนี้นะครับเป็น binary option นะครับ binary option แบบเต็มตัวเลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะครับว่า มันเป็นหน้าตายังไงนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม พอคลิกเข้ามานะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันให้ใช้งานอะไรบ้างครับ ใช้งานอะไรบ้างเดี๋ยวเราไล่ไป แต่ละแถบเลยนะครับ ด้านบนนะครับผมด้านบนนะครับ จะเป็นรูปแบบการเทรดนะครับรูปแบบที่เขามีให้นะครับ คือเขาเอามารวมมาให้นะครับก็จะมี D-bot นะครับ D-bot ก็คือ binary bot นั่นแหละนะครับแต่เขาหยิบเข้ามาใส่ไว้ให้ในนี้นะครับแล้วก็ MT5 นะครับ DMT5 นะครับแล้วก็ Smart Trader นะครับผม ซึ่งเขาก็เอามารวมไว้ให้นะครับ แต่ถ้าเวลาเทรดจริงๆก็แนะนำให้ไปเทรดแยกนะครับในหมวดหมู่เฉพาะของเขาเลยดีกว่านะครับสมมุติ MT5 ก็ไปเทรดใน MT5 เลยดีกว่านะครับ D-bot ก็ไปเทรดใน Binary Bot เลยนะครับ Smart Trader ก็ไปเทรดในหน้าหลักเลยนะครับจะดีกว่านะครับ ถ้าตรงนี้ก็มาเทรดที่ D-Trader นะครับผม ในตรงนี้นะครับposition เนี่ยก็คือมันจะแสดงสถานะออเดอร์ของเรานะครับออเดอร์เปิดออเดอร์ปิดนะครับออเดอร์ที่ค้างอยู่อะไรพวกนี้มันจะแสดงตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตลบออกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแคชเชียร์นะครับฝากถอนนะครับผม อันนี้ก็บัญชีดูข้อมูลเรานะครับ อันนี้ก็บัญชีนะครับว่าเราจะใช้บัญชีไหนในการเทรดนะครับจะใช้เหรียญดิจิตอลมาเทรดก็ได้นะครับได้หมดเลยแล้วแต่เรานะครับ ต่อไปอันนี้นะครับจะเป็นตลาดนะครับตรงนี้จะรวบรวมตลาดทั้งหมดนะครับ ที่สามารถเทรดได้นะครับที่เขามีให้นะครับก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเทรดตลาดไหนนะครับผม ซึ่งที่ผมเลือกมาจะเป็น Index นะครับ Index Binary นะครับIndex Binary เนี่ย ตลาดของเขาเนี่ยนะครับตระกูล Binary ของเขาเนี่ยนะครับ จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทุกวันไม่ปิดนะครับสามารถเทรดได้ ครบ 1 เดือนเลยนะครับ ไม่ปิดนะครับ แต่ถ้าตลาดสกุลเงินหรือว่า Forex อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ตลาดปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลือกตลาด index ละกัน เพราะมันยังเปิดอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนกับ time frame นะครับ เลือกได้เลยนะครับ indicator นะครับ indicator เราก็เลือกได้เลย มันก็จะมีภาพเล็กๆ ตรงนี้แสดงให้เราดูนะครับ ว่าลักษณะ indicator เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับที่ต้องใช้นะครับ อันนี้ก็ ย่อขยายนะครับผมย่อขยายนะครับ เรามาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา ด้านบนสุดเนี่ยนะครับ จะเป็นรูปแบบ ฟังก์ชันการเทรดนะครับ ฟังก์ชันการเทรด ซึ่งการเทรด binary option ทั่วไปเนี่ย ก็จะมีแค่ call put ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องมา ปรับอะไรตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ปรับอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ binary เนี่ย binary.com เนี่ยนะครับเขามีฟังก์ชันการเทรดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปิดปิดแบบ forex นะครับ ไม่กำหนดเวลา อันนี้เขาก็มีให้นะครับ call put ทั่วไปนะครับ สูงกว่าราคาที่กำหนด ต่ำกว่าราคาที่กำหนดนะครับ touch ราคาที่กำหนดนะครับ no touch ราคาที่กำหนดนะครับผม ตระกูล digit ก็จะเป็นตัวเลขแล้วนะครับ match driver นะครับก็คือ เลขท้ายตรงกับเลขท้ายไม่ตรงนะครับ even odd นะครับก็คือเลขคู่เลขคี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสูงกว่าต่ำกว่าเลขที่กำหนดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันการเทรดเนี่ยเขาเยอะมากนะครับ จะไม่เหมือนทั่วไปนะครับที่มีแค่ call put นะครับผมเลือก call put แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกระยะเวลาได้นะครับในการเทรดนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะครับ เป็น tick นะครับ วิ นาที ชั่วโมง แล้วก็ day นะครับผม อันนี้ก็คือ tick นะครับผม ต่อไปนะครับ ก็รูปแบบของราคานะครับ รูปแบบของราคานะครับ ก็ปรับมาที่ stack นะครับ ตรงนี้ stack เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้ก็ราคาไม้นะครับ ราคาไม้ อันนี้ก็การเข้า order buy เข้า order sell นะครับ แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อย ส่วนการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็จะมี การแสดงสีหน้าจอนะครับ โหมดกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ ใครชอบ โหมดสว่างหรือว่าโหมดกลางคืนก็เลือกเอานะครับผม อันนี้ก็เป็นภาษานะครับ ส่วนชาร์ตนะครับ ผมแนะนำให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ดู แท่งเทียนนะครับผม คืออะไรเนี่ยครับ ระยะเวลาการจบของแท่งเทียนนะครับผม ระยะเวลาการจบของแท่งเทียนนะครับ เราจะได้รู้ว่าแท่งนี้จะจบหรือยังนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รูปแบบ การใช้งานนะครับของ D-trader นะครับ และทีนี้นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่ผมอธิบายไปนะครับว่าพวก higher lower touch no touch เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ แต่นะครับในคลิปก่อนหน้านี้มันไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้จะมีให้ในเฉพาะ D-trader เท่านั้นนะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอคลิกเข้ามาจะสังเกตว่านะครับ ราคาไม้เนี่ยนะครับมีให้ใส่เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มมาเนี่ยมันคือคูณนะครับ คูณ 10 คูณ 20 คูณ 30 คูณ 50 คูณ 100 มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร มันก็คือกำไรนั่นเองนะครับกำไรที่สามารถ ทำได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ สมมุติ 1 ดอลนะครับ1 ดอลผมเอาคูณ 10 ก่อนนะครับ คูณ 10 กำไรสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ กำไรสูงสุดเขาระบุว่าเต็มที่ได้คือ 9 ดอลนะครับ เต็มที่คือ 9 ดอลลาร์นะครับสำหรับราคาไม้ 1 ดอลนะครับ เต็มที่ 9 ดอลลาร์นะครับผมนะครับ แล้วมาดูคูณ 20 นะครับ คูณ 20คูณ 20 ได้เท่าไหร่นะครับ ผมลองใส่ไป มันจะได้เห็นนะครับคูณ 20 นะครับกำไรสูงสุดที่คุณสามารถจะรับได้ก็คือ 18 ดอลนะครับ ก็คือลงทุน 1 ดอลคุณสามารถทำกำไรได้สูงสุด 18 ดอลนั่นเองนะครับ มาดูที่คูณ 30 นะครับผม27 ดอลเนี่ยครับกำไรมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคูณ 50 คูณ 50 เต็มที่ได้ 45 ดอลนะครับ เรามาดูคูณ 100 นะครับ เต็มที่ได้ 50 ดอลนะครับผม เต็มที่ได้ 50 ดอลลาร์นะครับ ทีนี้นะครับเราจะเล่นคูณเท่าไหร่ล่ะนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเล่นคูณเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับว่านะครับยิ่งคูณสูงนะครับ กำไรขาดทุนก็จะได้ช้าลงนะครับสมมุติคูณ 10 นะครับ กำไรขาดทุนเนี่ยจุดละ 0.1 เหรียญนะครับ สมมุติคูณ 20 กำไรขาดทุนอาจจะอยู่ที่ 0.05 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งคูณสูงนะครับกำไรขาดทุนต่อจุดเนี่ยก็จะได้ช้าลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมมุติ เอาง่ายๆแล้วกันคูณ 10 นะครับ จุดละ 1 ดอลผมอธิบายแบบง่ายๆเลยจุดละ 1 ดอลแต่พอมาคูณ 100 เหลือจุดละ 0.5 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับผมกำไรขาดทุนมันจะน้อยลงนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าอัตราเสี่ยงก็น้อยลงเหมือนกันนะครับ ถ้ากำไรขาดทุนน้อยลงนะครับ ลองคูณ 100 นะครับผม ทีนี้ลองเลื่อนลงมานะครับ เราจะสังเกตว่ามันมี ผมติ๊กออกก่อนนะ มันจะมีคำว่า take profit stop loss นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เวลานะครับผม เราจะใส่อะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ take profit นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ ส่วนเวลาไม่ต้องใส่ เพราะเราไม่กำหนดเวลานะครับ คือกราฟมันไปชน TP ก็คือ ปิดออเดอร์นั้นเลย กราฟไปชน stop loss ก็คือปิดออเดอร์นั้นเลยนะครับ หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือนะครับ take profit อย่างเดียว ไม่มี stop loss ไม่มีเวลานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาผมปรับตัวนี้กับจำนวนเงิน 50 ดอลนะครับ เพราะสูงสุดมันได้แค่ 50 ดอลนะครับ ก็คือ take profit อย่างเดียวนะครับผม นะครับที่ต้องปรับจะมีอยู่ 1 ราคาไม้ 2 ตัวคูณนะครับว่าเราจะคูณเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ take profit stop loss ระยะเวลา ระยะเวลาไม่ต้องไปกำหนดนะครับ ไม่ต้องไปกำหนด เพราะว่าถ้าเราไปกำหนดระยะเวลาเนี่ย มันก็จะเหมือนการเทรด call put ทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้เขามีให้มาก็คือเหมือนกับ forex นั่นแหละนะครับ สามารถเปิดออเดอร์ยาวๆได้เลยนะครับ ในรูปแบบ binary นะครับ โดยที่ไม่ต้องกำหนดเวลา นะครับ อันนี้คือข้อดีเขานะฮะผมลองเข้าออเดอร์นะครับ sell นะครับ เนี่ยครับ ข้อมูลจะเด้งมาตรงนี้แล้วนะครับ stop loss ไม่มีนะครับ take profit อย่างเดียว 50 ดอลอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ย กำไรขาดทุนก็จะวิ่งอย่างเงี้ยครับ วิ่งเนี่ยครับ พอมันมาถึง 50 ดอลเนี่ยกำไรได้ 50 ดอลแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะปิดออเดอร์ไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอย่อหน่อยนะครับ เนี่ยครับผม จุด stop loss นะครับ มันจะขึ้นขีดเส้นบอกอยู่นะครับ stop out นะครับ stop out ก็คือผมพูดผิดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ stop loss stop out ก็คือ เงิน 1 ดอลเนี่ยนะครับ เงิน 1 ดอลของคุณเนี่ย ถ้ามันมาชนเส้น stop out เนี่ย ก็คือเสียทิ้งนั่นเองนะครับ อันก็จะเป็นเส้น stop out นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเราเปิดแค่ไม้ละ1ดอลเองนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าสมมุติมันวิ่งไม่ไปถึง 50 ดอลล่ะ สมมุติได้มาสัก 20 ดอล10 ดอลอย่างเงี้ย เราอยากจะปิดออเดอร์นี้ละ สามารถปิดได้ไหมนะครับ สามารถปิดได้นะครับ ก็คลิกคำว่า close นะครับ ก็คือขายราคาตลาดเลย ขายราคาตลาดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม พอคลิกแล้วนะครับ มันก็จะปิดออเดอร์ให้ทันทีนะครับนี่ครับ ปิดกำไรไป 0.12 นะครับดอลลาร์นะครับ ก็สามารถ sell ราคาตลาดได้เลยนะครับผมลองคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาเราก็จะเห็นรายละเอียดออเดอร์เรานะครับว่า มันปิดช่วงไหนนะครับ มีกราฟแสดงผลให้ดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันใหม่ ผมก็แนะนำให้ ลองมาเทรดดูนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ เอื้ออำนวยให้กับนักเทรดมากพอสมควรนะครับ ไม่พอสมควรหรอกผมว่ามากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งการเทรด Binary แบบไม่ต้องกำหนดเวลานะครับ แล้วนะครับ มีตัวคูณกำไรให้นะครับทำกำไรสูงสุดถึง 100คูณ 100 นะครับผม ซึ่งมันเป็นข้อดีสำหรับนักเทรดนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ลองมาใช้งานดูนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ ขายราคาตลาดได้เลยนะครับ ขายราคาตลาดได้เลย อ่ะใน สมมุติเราไปเทรด IQ Option นะครับ หรือOlymp Trade นะครับ ผมกำหนดเวลาระยะเวลาไว้ 1 นาที นะครับ 1 นาที1 นาทีนะ ราคาไม้อยู่ที่10 ดอลลาร์นะครับ10 ดอลลาร์นะครับ ราคาไม้อยู่ที่ 10 ดอลลาร์ ผมเข้าออเดอร์ buy อยู่ตรงนี้นะครับ กราฟ จุดสิ้นสุดเวลาอยู่ตรงนี้นะครับ กราฟวิ่งมาแล้วนะครับ กราฟวิ่งมานะครับ อันนี้คือจุดเข้าออเดอร์ buy ของเรานะครับผม กราฟวิ่งมาแล้วนะครับ มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วมีการกลับตัวนะครับ กลับตัวลงนะครับ พอเรารู้แล้วว่ามันจะลงนะครับ ถ้าเป็น binary ทั่วไปเนี่ยนะครับ คุณต้องรอให้จบระยะเวลาเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นการตัดสินว่าคุณชนะหรือแพ้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชันการขายราคาตลาดให้นะครับ พอราคาขึ้นนะครับ มันจะทำท่าลงแล้วคุณสามารถ ปิดเลยครับ ขายราคาตลาดได้เลยนะครับ มันก็จะคำนวณเลยว่าจากจุดที่คุณเข้าเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยคุณได้กำไรเท่าไหร่ โดยที่ไม่ต้องรอให้หมดเวลานะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ ผมถึงบอกว่ามันเป็นข้อดีที่เอื้ออำนวยให้นักเทรดพอสมควรนะครับ ก็ ก็แล้วแต่โบรกนะครับว่าเขาจะ มีกลยุทธ์อะไรนะครับ มาดึงนักเทรดให้เข้ามาใช้งานโบรกเขาให้มากที่สุดนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือกลยุทธ์นี้แหละนะครับ ที่เขาใช้ก็คือเอื้ออำนวยให้กับนักเทรดนะครับผม ก็สามารถ sell ราคาตลาดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้จบ เวลานะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของเขานะครับ ก็มาลองใช้งานดูนะครับผม ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ ผมก็อธิบายในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ